สวัสดีค่ะ น้อยทำสวนนะคะ วันนี้น้อยจะพาทุกคนมาดูนี่ค่ะ น้อยหน่าเพชรปากช่องต้นใหญ่มากเลยค่ะ ใบเยอะมาก นะคะ ใบเยอะมากแล้วก็ติดลูกพอสมควรค่ะ ประมาณ10ลูกได้นะคะ ก็น้อยเพิ่งเห็นเมื่อเช้านะคะ ออกมาทำกับข้าว ในครัวนอกบ้านนะคะ ก็มองเห็นอุ้ยสุกไม่ใช่สุกเขาเรียกอะไรมีกระรอกมาเจาะค่ะเพื่อนๆมีกระรอกมาเจาะนะคะ ก็นี่นะคะ มีลูกนี่น้อยก็ ริดใบออกนะคะเพื่อนๆริดใบออก เพื่อที่จะให้เขาโปร่งนะคะ เพราะว่าจะมีพวก แมลงเพลี้ยนะคะนี่นะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ เยอะเลยค่ะ นี่ สวยเชียวนะคะ เพลี้ยตัวนี้สวยๆเห็นไหมคะ เหมือนดอกไม้เลยค่ะ เหมือนดอกไม้เลย นี่ค่ะ สวยแต่อันตรายนะคะ มาดูดน้ำเลี้ยงของใบ น้อยหน่า แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมาจับผลของน้อยหน่านะคะ ที่ นี่นะคะ ระหว่างร่องของน้อยหน่าจะมาเกาะอยู่เต็มเลยนะคะ เพื่อดูดกินน้ำเลี้ยงเนาะ นี่ก็แดดออกแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงค่ะ เที่ยงวันนะคะ ก็เมื่อเช้าถึงสายฝนตกค่ะ ฝนตกตลอดเลยภูเก็ตฝนตกทุกวันนะคะ เพราะพายุเข้า แดดก็วันนี้ก็ยังครึ้มค่ะ นี่เป็นเวลาเที่ยงนะคะเพื่อนๆ ตอนเที่ยงนะคะ ก็นี่ค่ะมีเมฆเยอะ แล้วก็ พอมีแสงนะคะ พอมีแสงแดดให้ต้นไม้น้อยได้สังเคราะห์บ้างนะคะ วันนี้เนาะ เห็นไหมนี่ก็มืดอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะมีฝนตกอีกนะคะ อันนี้ก็ได้แดดนิดนึงก็ดีใจดีใจกับต้นไม้นะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นน้อยหน่าเพชรปากช่องต้นใหญ่เลยนะคะ เมื่อเช้า มาดูนี่นะคะ นายก็เก็บมา 4-5 ลูกแล้ว เพราะว่าเห็น นี่นะคะ ลูกนี้สวยค่ะเพื่อนๆนี่แก่แล้ว เห็นมีกระรอกนี่นะคะ กระรอกมาเจาะค่ะ เสียดายมากๆเลยลูกใหญ่ค่ะเพื่อนๆลูกใหญ่ๆ นะคะ เสียดาย นะคะ อันนี้ก็น่าจะคงต้องเอาไปทำปุ๋ย แต่ว่ายังไม่สุกนะคะ แข็งนะคะ เนี่ยแข็ง นะกระรอกเขาก็ มากัดมากินแล้วนะคะสำหรับผลไม้เนาะเขารู้ว่าอะไรอร่อยนะคะ ขนาดทุเรียนที่อาเจกปลูกไว้นะคะเพื่อนๆลูกแก่แล้วแต่ยังไม่นิ่มยังไม่สุกข้างในก็เหลืองนิดนึงแต่ยังไม่หอมนะคะ กระรอกมาเจาะทุกลูกเลยค่ะ นะมาเจาะทุกลูกเลย เยอะมากเลยเนาะกระรอกนะคะเขาก็มาหากินเขาอยู่ในป่าอาจจะไม่มีอะไรกินเนาะเขาก็มาอยู่ แถวบ้านคนนะคะยิ่งในสวนของอาเจกในบ้านของน้อยเองก็มีกล้วยมีนี่แหละค่ะน้อยหน่านะคะ มี อะไรลูกอะไรต่ออะไรลูกหม่อนนะคะ ลูกหม่อนลูกมะเดื่อบ้างนะคะเขาก็ จะมาอาศัยอยู่รู้ก่อนเราอีกนะคะว่าลูกไหนสุกลูกไหน กินได้แล้วเนาะ <laughs> ฉลาดมากเลยนะคะสำหรับสัตว์ เนาะนี่ก็เป็นลูก ของ น้อยหน่านะคะ อันนี้ก็แก่แล้วค่ะเพื่อนเห็นไหม ถ้าแก่แล้วตาเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะตาเขาจะแยกจะห่างออกจากกันนะคะ นี่สวยไหมคะ สวยไหม นี่ นะคะ ก็อันนี้เป็นรุ่นที่3ที่4แล้วนะคะสำหรับน้อยหน่าเพชรปากช่องนะคะที่น้อยปลูกแล้วก็ได้ผลผลิตนะคะ อันนี้น้อยก็หอบหิ้วมาจากโคราชนะคะ มาจากตลาด เป็นตลาดกลางดอกไม้นะคะไม้ดอกไม้ประดับนะคะที่ตำบลโคกกรวดนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเนาะเป็นตลาดกลางดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับพืชพันธุ์ไม้ ต่างๆทุกชนิดเลยนะคะตรงนั้นราคาก็ใช้ได้นะคะไม่ได้แพงมากเนาะ ก็ใครสนใจใครอยู่ในพื้นที่ก็ลองไปหาดูนะคะสำหรับน้อยหน่าพันธุ์เพชรปากช่องลูกใหญ่ๆ นะคะเป็นกิ่ง ที่เขาทาบนะคะเพื่อนๆตอนไม่ได้นะคะน้อยเคยตอนหลายรอบแล้วนะคะ สำหรับน้อยหน่าเพชรปากช่องเนี่ยตอนไม่ได้ แล้วก็เมล็ดเขานะคะเพื่อนๆเมล็ดของ น้อยหน่านะคะ สำหรับพันธุ์นี้นะคะ เวลาที่ เรานำมาปลูกนะคะเขาบอกว่ามันจะกลายพันธุ์น้อยก็เลยไม่ได้ปลูก เดี๋ยวจะลองปลูกนะคะเดี๋ยวจะลองนำเมล็ดไปปลูกดูนะคะคราวนี้เนาะจะได้ ต้นที่ มีราก แก้วนะคะ อันนี้เขาก็นำกิ่งของเนี่ยค่ะของน้อยหน่าเพชรปากช่องเนี่ยค่ะเอาไปเสียบใส่ในกิ่งของ น้อยหน่าพันธุ์พื้นบ้านพันธุ์ที่แข็งแรงนะคะต้นแข็งแรงแล้วก็นำกิ่งของเพชรปากช่องไปเสียบไปทาบนะคะก็จะทำให้ได้ต้นที่แข็งแรงต้นโตมากๆค่ะเดี๋ยวน้อยพาไปดูลำต้นนะคะ ต้นใหญ่เหมือนไม้ยืนต้นเลยค่ะเพื่อนๆเหมือนไม้ยืนต้นใหญ่ๆ เดี๋ยวมุดก่อนนะคะ อันนี้น้อยเอามากองเอาไว้ให้เป็นปุ๋ยใต้ต้นนะคะ ใบที่ตัดแต่งกิ่งลงเมื่อกี้ค่ะเพื่อให้เขาโปร่งๆนะคะ เนี่ย นี่นะคะ ต้นลำต้นค่ะเพื่อนๆลำต้นใหญ่มากนะคะ นี่ ไม่รอบนะคะกำไม่รอบค่ะลำต้นใหญ่มากๆเลยค่ะนี่ใหญ่มากๆประมาณ 4-5 ปีแล้วค่ะ ต้นนี้ก็ได้กินลูกตั้งแต่3 ปีแรกนะคะ3 ปีแรกก็ออกลูกให้เราได้กิน นะคะ ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ แต่ก็ยังไม่ดกเท่าไหร่ เพราะว่าน้อยตัดเขาออกเรื่อยค่ะ ตัดแต่งกิ่งเขาออกเรื่อย เพราะว่า ต้นใหญ่เกิน แล้วก็จะมาบังเอา พวก นี่นะคะ ยะนางค่ะยะนาง แล้วก็อันนี้เป็นต้นตำหยานใครรู้จักตำหยานบ้างคะเพื่อนๆที่จะมีลูกรสชาติฝาดๆหวานๆหน่อย แต่ว่านำมาปลูกที่ภูเก็ตเนี่ย ไม่เห็นมีลูกเลยนะคะสำหรับตำหยานนี่คือตำหยานนะคะ ใครรู้จักบ้าง นี่ค่ะ นี่ก็เป็นอีกลูกหนึ่งนะคะ ก็มีหลายลูกอยู่นะคะ ข้างบนก็มีนะคะ น้อยหนาเนาะน้อยหนาค่ะ ข้างบนก็มีลูกหลายลูกเดี๋ยวน้อย จะตัดใบตัดแต่งใบกิ่งด้านบนออกให้หมดนะคะ ส่วนด้าน ล่างก็โปร่งแล้วเนาะ นี่แหละเขาจะได้ไม่ต้องเป็นที่อยู่อาศัยของ พวกเพลี้ย และแมลงต่างๆนะคะ แล้วก็จะทำให้ ผลของน้อยหนาเราเนี่ย เจริญเติบโตได้ดีนะคะ เพราะไม่มีกิ่งไม่มีใบที่ไม่จำเป็นนะคะมาแย่งอาหารนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยน้อยก็มีเก้าอี้นะคะ ถ้าเราเอา บันไดมาเนี่ยเข้าลำบากนะก็เก้าอี้นี่แหละค่ะตั้งแล้วก็ นี่แหละเหยียบยืนบนนี้นะคะ แล้วก็ ตัด แต่งนะคะ ข้างบนนู้นอาจจะไม่ถึง คงต้องเอาบันไดมาจริงๆนั่นแหละ นี่ค่ะ สูง แดดออกอีกแล้วเห็นไหมคะ นี่แดดออกอีกแล้ว นั่นนะคะฝั่งนู้นก็ เป็นที่ว่างนะคะเพื่อนเขาก็เจ้าของที่ ฝั่งนู้นเจ้าของที่เขาก็ทำการเกษตรเหมือนกันนะคะ นอกรั้วบ้านน้อยนะคะเขาก็ปลูกชะอมนะคะ มีอ้อยดำไทย กล้วย มะละกอนะคะ เป็นเกษตรปลอดสารเหมือนกันนะคะ บริเวณนี้จะเป็นเกษตรปลอดสารทั้งนั้นนะคะ รวมถึงบ้านน้อยแล้วก็ บ้านของอาเจกนะคะ จึงทำให้แถวนี้ มีศัตรูพืชเยอะมากๆ เพลี้ย พวกไรพวกต่างๆนะคะ ที่เป็นศัตรูพืชบุ้ง หนอนเพลี้ย เยอะแยะมากมาย สู้กันไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ นี่น้อยก็กองเอาไว้ให้เขาเป็นปุ๋ย ใบของอันนี้เนี่ยเดี๋ยวพอเขาย่อยสลายเขาก็จะช่วยไล่แมลงให้เรานะคะสำหรับใบของน้อยหน่าแต่ว่า ช่วงที่เขาอยู่ในต้นนี้นะคะเพลี้ย จะชอบมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะเพลี้ยชอบมากเลยค่ะ เพลี้ยอันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเพลี้ยอะไรนะคะเขาจะมีขาแขนที่เป็นใยๆอย่างนี้นี่น้อยจะเอาไปใส่ถังหมักเลยนะเนี่ย เยอะขนาดนี้เนี่ยไปใส่ถังหมักดีกว่า เดี๋ยวไปเก็บลูกนั้นก่อน พาเพื่อนเก็บลูกนี้ก่อนค่ะ จะได้น้อยก็จะได้ตัดแต่งกิ่งคนเดียว เนี่ยค่ะพาเพื่อนเก็บลูกนี้ก่อน นี่นะคะ ลูกนี้ใช้ได้แล้ว นี่นะคะ นี่ค่ะ สวยแล้วค่ะ เดี๋ยวน้อยก็จะ ขอตัด ปีนขึ้นไปตัดแต่งกิ่งคนเดียวนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปด้วยกองน้อยหน่าแล้วก็ กองใบน้อยหน่าเยอะแยะเลย <laughs> ลาเพื่อนๆด้วยกองน้อยหน่านะคะ 5-6 ลูกกองนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามากดติดตามนะคะแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจน่ารักน่ารักให้กับน้อยทำสวนนะคะขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่ดีมีเงินใช้ทุกท่านทุกคนนะคะไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ นี่นะคะก็คือ น้อยหน่าเพชรปากช่องที่น้อยได้ทำการตัดแต่งกิ่งแล้วก็รูดใบออกนะคะ นี่รูดใบออกให้เหลือเฉพาะยอดนิดหน่อยนะคะเพื่อให้เขาได้สังเคราะห์แสงเนาะ แล้วก็เพื่อป้องกัน ศัตรู นะคะศัตรูของพืชนะคะมาหลบมาอาศัยมากินใบนะคะในช่วงที่ น้อยหน่ากำลังติดผลนะคะ เพลี้ยเยอะค่ะเพลี้ยเยอะถ้าเราปล่อยเอาไว้สงสัยเพลี้ยต้องมายึดครองพื้นที่ของลูกน้อยหน่าแน่ๆเลยนะคะก็มีประมาณ นะคะ หลายลูกอยู่ค่ะประมาณ10ลูกได้เนาะ เดี๋ยวก็ รอแก่แล้วเดี๋ยวน้อยจะพามาดูมาชมมาเก็บอีกรอบนึงนะคะช่วงนี้ก็ ฝนก็นู่นนะมาอีกแล้วค่ะเมื่อสักครู่นี้ยังแดดจ้าอยู่เลยเห็นไหมคะ นี่ ตรงนี้ก็เป็น กระบะนะคะ กระบะของ ผักกูดนะคะ ผักกูดที่ปลูกแซมกับอ้อยดำเมอริชาร์ดตอนนี้อ้อยดำก็ ลำใหญ่แล้วนะคะเพื่อนๆผักกูดก็นี่ค่ะ ผักกูดนี่เก็บกินได้แล้วกำลังน่าอร่อยเลยนะคะ เนี่ย นี่ค่ะกำลังอร่อยเลยค่ะ นี่นะคะ อ้อยก็โตแล้วค่ะเพื่อนๆลำก็โตแล้ว นะคะ ส่วนด้านโคนด้านล่าง ใต้ต้น น้อยหน่าน้อยก็นำใบน้อยหน่าใบอ้อยมาคลุม แล้วก็รดราดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเอาไว้นะคะ ให้เขาได้เป็นปุ๋ยต่อไปเนาะ นี่ค่ะ นี่ รอชมรอชิมน้อยหน่าเพชรปากช่องไปด้วยกันนะคะ